สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับจากทาง Facebook ของจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความที่มีความเกี่ยวข้องกับลุงพลดังนี้ครับ บรรยากาศงานกาชาดเมื่อวานนี้ครับทุกคนลุงพลป้าแตนและชาวบ้านกกอกบางส่วนและทีมงานยูทูบเบอร์เดินแบบ และได้ร่วมทำบุญกับงานกาชาดด้วยนะครับ คนที่อิจฉาจะด่าตลอดฮ่าฮ่าฮ่าย้อนแย้งตรงที่บอกว่าไม่เคยอิจฉาแต่ด่าเขาฮ่าฮ่าฮ่าหมู่บ้านเล็กๆทำให้คนเกือบทั่วโลกและอยู่ต่างประเทศได้รู้จักจังหวัดมุกดาหารมากขึ้น ผมยัง ตังหงิดใจอยู่กับ พวกยังอยู่ในโลกไดโนเสาร์บอกว่างานการเขาไม่ทำแล้วที่ทำ YouTube บ้านผมเรียกทำมาหากินนะครับ รายได้ บางคนน่ะดีกว่าคนจบปริญญาเอกอีกนะครับ ออกมาจากในกะลาได้แล้วนะครับป้าป้าลุงลุงตาตาที่ด่าเขาไม่ทำงานน่ะฮ่าฮ่าฮ่าสำหรับประเด็นของลุงอนะครับ ผมเคยเห็นลุงอโดนศาลฟ้องแต่รอดไปหมิ่นศาลเพราะมีคุณงามความดีโพสต์ต่างๆผมก็จะทำแบบนี้แหละครับโพสต์ขอโทษและก็มีการสร้างภาพช่วยเหลือสังคมเยอะแยะ สำหรับใครไม่รู้จักแยกแยะนะครับ งานเขาเชิญไปทุกคนนะครับตอนนี้น่ะเรื่องการฟ้องร้องต่างๆยังไม่มีใครผิดนะครับเพราะศาล ยังไม่ตัดสินคดีที่โดนฟ้อง คนที่จะมีคดีมีข้อหาก็ต่อเมื่อศาลตัดสินนะจ๊ะแยกแยะเรื่องคดีน้องผลไม้ ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดีกว่านะครับ ศาลยังไม่ตัดสินใครผิดใครถูก แยกแยะด้วยนะครับ อย่าเอาเข้ามาเกี่ยวกันใคร ที่ได้เข้าเครื่องจับเท็จและโดนสอบปากคำสองครั้งขึ้นไปก็เป็นผู้ต้องสงสัย ของเจ้าหน้าที่นะครับ แต่หลายคนโดนสอบปากคำหลายครั้งแต่ ไม่ดังไม่มี YouTube ไปตามถ่ายคนเลยไม่รู้แบบพี่ดอนเห็นไหม คนจริงไม่กลับคำให้การก็โดนสอบปากคำเพียงครั้งเดียวที่สภ.กกตูมไม่ได้เข้าเครื่องจับเท็จนะครับ เพราะก็เป็นพยานและผู้เห็นเหตุการณ์ด้วยตำรวจไว้ใจเขาไม่กลับคำให้การ ช่วงนี้รู้สึกว่าลุงอน่ะพูดถึงจักรีบ่อยในโพสต์และไลฟ์สด ตั้งแต่เพจทนายตั้มบินชั่วคราวสงสัยหลงรักเด็กน้อยคนนี้แหละใช่ไหมฮ่าฮ่าฮ่ารู้ยันผมชอบเล่นเป็ดเหลืองฮ่าฮ่าฮ่า ผมขำตรงที่ พูดจักรีน้องรักอะไรครับเนี่ยคุณเป็นรุ่นเดียวกับ ลุงผมแล้วนะครับ หลานรักสิถึงจะดูดีเรียกอย่างกับรุ่นน้องผมนี่รุ่นหลานแล้วนะครับฮ่าฮ่าฮ่ารอศาลตัดสินดีกว่านะครับจะด่าใครให้ศาลท่านทำงานดีกว่าใครผิดถูกมันอยู่ที่ศาลผบ.ตร.ยังไม่กล้ากล่าวหาใครเลยนะครับสตินะครับ ขอบคุณข้อความจากจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook จักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความที่เป็นข่าวดีเกี่ยวกับลุงพลและบ้านกกอกดังนี้ครับ พญานาคได้สร้างต่อแน่นอน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประชาคม หนึ่ง เป็นอีกข่าวดีมากครับวันนี้มีชาวบ้านตัวแทน สิบหก หมู่บ้านในเขตตำบลกกตูมมาเข้าร่วมฟังด้วยมีเสียงชาวบ้านตัวแทนเห็นด้วย สามสิบสอง คน ไม่มา เก้า คนและก็คัดค้าน หนึ่ง คนสำหรับเรื่องการประชาคมเป็นเอกฉันท์แล้ว สอง เรื่องต่อไปทางเทศบาลตำบลจะยื่นไปที่นายอำเภอและก็ส่งต่อไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเพราะ ยื่นสำนวนไปที่ศาล และอัยการอีกครั้งเพราะเป็นพื้นที่การดูแลของศาลมุกดาหารแต่สามารถอ่านเกมออกได้ลุงพลยกให้เป็นการดูแลของหลวงสาธารณประโยชน์ ต่อไปก็สามารถสร้างต่อได้แน่นอนศาลเขาจะดูที่เจตนาและก็การกระทำว่าเรามีความคิดที่จะเอาทรัพย์สินเพื่อเป็นประโยชน์ส่วนตนหรือไม่ สาม มีเจตนาที่อยากจะทำเพื่อพัฒนาหมู่บ้านชุมชนของตัวเองการที่ชาวบ้านตัวแทนแต่ละหมู่บ้าน ทำถูกต้องแล้วครับเพราะมันจะส่งผลในอนาคตเจริญพัฒนาของหมู่บ้านหรือตำบล พวกคุณเองทำให้มีรายได้ในอนาคตลูกหลานของพวกคุณ สี่ ทางศาลจะตัดสินอีกครั้งแต่แน่นอนศาลจะเห็นเสียงส่วนมากเพราะ ยกให้เป็นสาธารณประโยชน์ด้วย จะเห็นเสียงส่วนมากของชาวบ้านในชุมชนตัวเองและทำให้มุกดาหารเป็นที่มีชื่อเสียงหลายคนรู้จักมากขึ้นจากคนที่ไม่เคยรู้จักมุกดาหารก็รู้จัก ห้า ลุงพลทำเพื่อประโยชน์ของหมู่บ้าน ถูกต้องแล้ว ตั้งแต่สร้างเห็นไหมลุงพลไม่สร้างในที่ของตัวเองเพราะว่าลุงพล จะได้ทำให้หมู่บ้านมีรายได้ด้วยโดยการที่คนมาขายของ เพื่ออยากหาพื้นที่ในหมู่บ้านและเคยไปขออนุญาตจากทางอำเภอมาก่อนแล้ว ถ้าลุงพล ในพื้นที่ที่ของตัวเองจะดูไม่เหมาะสม เอาประโยชน์เข้าตัวเอง ลุงพลมีความคิดเพื่ออยากพัฒนาและเป็นของชาวบ้านทุกคน ทั้งที่ที่ดินตัวเองก็มีแต่ลุงพลไม่สร้าง เพราะไม่ได้หวังผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเอง แสดงว่าลุงพลวางแผนตั้งแต่แรกเพื่อจะให้เป็นแลนด์มาร์คของหมู่บ้าน หก ไม่แปลก ทำไมทางหน่วยงานป่าไม้ถึงเอาโดรนมาบิน เพราะเขาอยากจะรู้ว่ามีทำลายเผาป่าหรือไม่ แต่ตัดต้นเดียว สงสัยตรงที่คำว่าบุกรุกป่าสงวนจังครับ มีการแผ้วถาง มีการเผาป่าหรือไม่ ตัดไม้หนึ่งต้น มันมีเหตุผลเพราะอะไร ทางหน่วยงานเขาจะนำไปยื่นสำนวนอีกที แต่ผมคิดว่าทางศาลคงไม่เอาด้วยเพราะเราไม่ได้มีเจตนาที่แอบตัด เราถ่ายคลิปโดยที่เราไม่รู้กฎหมายกับเรื่องนี้มาก่อน และไม่มีใครมาเตือนเป็นชาวบ้านธรรมดา และผู้การปตสก็ถามคนที่วัดพื้นที่ว่าคำว่ารุกป่านี่รุกเท่าไหร่ รุกสองงานกว่า สำหรับผมคิดว่านะ ไม่ได้อยู่ในสภาพป่าแล้วนะครับ เพราะเป็นข้างถนนหลวงไม่ได้มีป่ารกทึบมาแต่ก่อน เหมือนหลายพื้นที่ที่บุกรุกตัดไม้เผาทำลายป่า ป่าที่หวงห้าม ห้ามตัดไม้บุกรุกป่า ที่มีสภาพดีไม่เสื่อมโทรมแบบนี้ ป่าแบบนี้บ้านกกอกเคยทำเป็นอาชีพรับซื้อเป็นลานมันมาก่อน เพราะในหลวงตั้งฎีกา และปฏิรูปที่ดิน ให้ชาวบ้านทำมาหากิน และก็ทำเกษตรเพื่อการครองชีพเลี้ยงดูครอบครัว เจ็ด สำหรับลุงอนั้นบอกว่าเดือนเมษาจะมีหมายจับ ผมตอบเลยไม่มีแน่นอน เพราะหมายจับนะครับ เจ้าหน้าที่ไม่มีทางที่จะบอกคนนอกให้รู้ เพราะทำให้รูปคดีเสียหายคลาดเคลื่อนได้ ถ้าเป็นผมนะ รู้ว่าเดือนไหนจะมีหมายจับ ถ้าเป็นผมคงวางแผนไว้แล้ว ตอนนี้ทำวีซ่า และให้คนที่อยู่ต่างประเทศ ไว้ให้ก็คิดหลบหนีไว้แล้ว กว่าจะถึงเดือน จับน่ะ ผมคงหลบหนีได้สบายแล้วครับ มีแต่หมายจับปลอม หมายจับน้ำลายนะครับ ทางศาลยังไม่ได้พิจารณาสำนวน คดีไม่หนักพออัยการ ต้องเซ็นรับทราบ ตรวจสอบเอกสารสำนวนคดีก่อนนะครับ หลักฐานไม่เพียงพอ ไม่หนัก สำนวนหลักฐานไม่หนักนะครับ ไม่งั้นน่ะเขาออกหมายจับคนร้ายตั้งแต่สามเดือนที่แล้วแหละครับ และชาวบ้านบางส่วนก็ มากลับคำให้การต่างๆ เจ้าหน้าที่พนักงานสืบสวนสอบสวนเน้นคนที่สอบปากคำครั้งแรกไม่กลับคำให้การเท็จ แบบพี่ดอนพยานและก็ผู้รู้เห็นเหตุการณ์เห็นไหมครับไม่ได้สอบปากคำรอบสองไม่ได้เข้าเครื่องจับเท็จเหมือนคนอื่น หลายคนบอกว่ากฎหมายก็คือกฎหมายแต่ศาลจะเห็นด้วยกับ หลายเสียงของหมู่บ้าน ชุมชนคนในจังหวัดตัวเองนะครับคนในชุมชนเห็นด้วยศาลจะพิจารณาอีกครั้งแปด ผมถามหน่อยครับคนที่บอกว่าหมู่บ้าน ชาวบ้านมีอยู่มีกินแล้วพวกคุณมาสัมผัสหรือยัง ผมสัมผัสมาชาวบ้านหลายคน น่าสงสารมากครับ ทำกรีดยางและรอทำไร่ทำนาหารายได้อาชีพเสริม ผมให้เงินคนเฒ่าคนแก่บ่อยและเหมาอุดหนุนเพิ่มเติมหน่อยนะครับ หลายคน แฟนคลับต่างๆ ที่เขาบริจาคเพราะอยากจะทำให้หมู่บ้านพวกคุณเจริญขึ้นและอยากให้ทุกคนสามัคคีกัน ขอบคุณบทความจากจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร